สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับก็วันนี้ มา เจอลมเจอทะเลหน่อยนะครับก็พักผ่อนกัน นิดหน่อยในวันหยุดนะครับเป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับวันหยุด มาฆบูชา 6 มีนาคมนะครับก็ส่องไกลสตอรี่พบกันเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เหมือนเช่นเคยนะฮะก็ท่านใดที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วกดแชร์ channel นี้ส่วนท่านใดนะครับที่เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะครับก็ฝาก subscribe ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ ฟังเสียงผมตั้งแต่เปิดคลิปมาก็คงทราบเป็นอย่างดีครับว่าผมรู้สึกอย่างไรกับเกมเมื่อวานนี้นะครับระหว่าง ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งถ้าเกิดใครดูการถ่ายทอดสดก็อาจจะเจอผมอยู่ในนั้นเพราะว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของ บรรยากาศงาน Red War กับศึกศักดิ์ศรีที่รอคอยด้วยนะครับผมไปเป็นส่วนหนึ่งในวันนั้นซึ่งก็ได้ดูเกมการแข่งขันพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคนนับแบบคร่าวๆก็น่าจะมีหลัก 2-3 พันคนได้ว่าคนมาดูกันเยอะมากนะครับซึ่งก็ที่นั่งที่ตรงบริเวณ ตลาดนีออนเก่าหรือว่าเช่นเพชรบุรีตัดใหม่แถวประตูน้ำอ่ะคนแบบมากันเนืองแน่นมากๆก็เป็นการตอบรับที่ดีของแฟนบอลลิเวอร์พูลแฟนบอลแมนยูรวมถึงแฟนบอลทีมอื่นนะครับที่พวกเขาเองก็ติดตามทีมเหมือนกันครับแล้วก็เดินทางมาเพื่อจะมาถ่ายรูปถ้วยรางวัล ก็ได้โอกาสสัมผัสกันไปเนาะเมื่อวานนี้ก็โอเคพูดถึงเกมหน่อยครับก็เกมของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่า เมื่อวานเนี่ย คือช่วงครึ่งแรกกับแมนยูเล่นได้นะครับต่อสู้ได้แต่ว่าขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์แล้วพอมาเสียซิงโดนประตูแรกช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยโคดี้กักโปเนี่ย ยิงดีมากครับคือจังหวะแต่งบอลแรกเนี่ยมันแต่งแล้วมันพร้อมยิงเลย อารมณ์เหมือนกินโยเกิร์ตอ่ะคือเปิดฝามาก็พร้อมแดกเลยไม่ต้อง ทำพิธีรีตองอะไรก็คือซัดเลยมันเป็นพร้อมดื่มพร้อมทานอยู่แล้วคือแต่งมาแบบนี้คือแบบต้องให้จริงๆนะครับก็สุดท้ายก็พอโดน 1-0 ครึ่งหลังก็เลยเกมเปลี่ยนเลยวิธีการเล่นก็โดนยิงเร็วมาโดนลูก2เร็วลูก3เร็วเนี่ยมันทำให้ก็กลับมายากแล้วสุดท้ายก็เลยหมดใจแล้วก็โดนรัวๆอีก4เม็ดเป็น 7-0 เป็นสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่ เจอลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านี้เนี่ยเคยแพ้ 1-7 นะครับตอนประมาณ100กว่าปีที่แล้วอ่ะ128 ปี 1895 เคยแพ้แบบ ย่ำแย่แพ้แบบ 1-7 แต่ครั้งนี้แพ้ 0-7 นะครับจะเป็นสถิติไปอีกนานเราคือตอนนี้คือที่ผ่านมาหลักประมาณ 5-6 ปีเนี่ย แพ้ ลิเวอร์พูลสกอร์ขาดเยอะนะครับตั้งแต่ปีที่มีไอ้ นะตอเรสอะแพ้ที 4-0 มั่ง 4-1 4-2 ปีที่ผ่านมาแพ้ 5 เม็ดก็มีนะครับแล้วก็ปีนี้มาแพ้ 7 เม็ดคือแบบโอ้โหคือไม่รู้ว่าไอโมซาร่ามันชอบยิงแมนยูอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันมีสถิติออกมาซึ่งอยู่ในทวิตเตอร์ผมแอบเปิดดูสถิติของ โมซาร่าเนี่ยที่ยิงประตูเข้าแล้วเขาถอดเสื้อออกเนี่ย2ครั้งกับการเล่นเจอแมนยูซึ่งมากกว่าที่แมนยูเนี่ย ยิงประตูใส่ลิเวอร์พูลนะครับคือโมซาร่าโดนใบเหลืองจากการถอดเสื้อมากกว่าแมนยูยิงได้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมันตลกมากกับการที่เฮ้ยทำไม แม่ง ยิงเขาไม่ได้ไม่พอที่จะโดนถอดเสื้อใส่ต่างหากก็เจ็บปวดรวดร้าวไปแล้วโมซาร่าก็ได้สถิติใหม่คือเป็นนักเตะที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดนะครับกับสโมสรหนึ่งก็คือตอนนี้ได้เป็นถ้าจำตัวเลขไม่ผิดก็คือ129 เม็ดนะฮะที่ยิงมากับพรีเมียร์ลีกอะคือแบบแม่งสถิติแม่งโคตร โคตรยิ่งใหญ่เลยเมื่อวานได้เกิดสถิติมากมายครับของลิเวอร์พูลแต่ไม่เกิดสถิติที่ดีกับแมนยูเพราะว่าแพ้ 7-0 เนี่ยเป็นการแพ้ที่ย่ำแย่ที่สุดอีกสกอร์หนึ่งในรอบหลายสิบปีเหมือนกันตั้งแต่ปี 1900 เท่าไหร่ไม่รู้อะที่แม่งแพ้วูฟสกอร์เนี้ยก็มาแพ้อีกครั้งหนึ่งในปีนี้ได้คือเชื่อแม่งเหลือเชื่อมากครับ กับ ผลงานที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้นะครับผมก็เศร้าเลยแล้วตื่นเช้ามาก็ต้องมาบรรยายกับเกมนี้อีกรอบหนึ่งคือแบบโอ้โหเห็นภาพซ้ำภาพจำก็เงาๆไปนะครับอ่ะว่ากันไปครับนั่นคือ ฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับวันนี้มีเกม Monday Night อยู่1คู่คือฟูลแลมเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟูลแลมเนี่ยไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านเขานะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า3วันดี4วันไข้นะครับแต่ทั้ง2ทีมเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปครับไปคอนเฟอเรนซ์ไป ยูโรปาลีกอยู่นะครับแต่แค่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมเพราะว่าอันดับมันเริ่มโดนลิเวอร์พูลขึ้นมาแล้วก็จะโดนถีบลงมาเรื่อยๆนะครับก็เกมนี้สำคัญมากถ้าเกิดอยากไปนะซึ่งดูจากขนาดทีมทั้งสองทีมน่าจะไม่อยากไปถ้าไปแล้วเหนื่อยเปล่าๆแค่เอาตังค์ไปจ่ายค่าเดินทางก็เจ็บๆจุกๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะอยากไปก็ได้เพื่อสร้างมูลค่าสร้างสปอนเซอร์เนาะนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เอวานโตนี่นะครับเอ็มบรูเอโมนะครับแล้วก็ไอ้พวกวิซาอะไรคงลงเหมือนเดิมแบบไม่เปลี่ยนแปลงทีมอะไรนะครับแต่กลับกันเนี่ยฟูลแลมเนี่ยน่าสนใจคือไอ้พวก4ตัวบนเนี่ยแม่งเริ่มไม่เหมือนเดิมเริ่มไม่เก่งเหมือนเดิมมิโตรวิชนะครับรวมถึง ใครวะ วิลเลียนนะครับอันเดสเปเรล่าแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล่นประจำก็คือเดคอร์โดวาลีด เริ่มไม่ฮอตเหมือนเดิมแล้วทีมมันก็เลยยิงได้น้อยพักหลังเริ่มยิงได้น้อยนะครับเริ่มยิงคู่แข่งไม่ค่อยได้ก็ทำให้ความลื่นไหลมันหายไปก็ตรงนี้นะครับผมมองว่า คนที่ได้เปรียบคือฟูลแลมนะครับไม่ใช่เบรนท์ฟอร์ดฟูลแลมมาเล่นเกมเยือนแบบสบายๆแต่ฟูลแลมมีสถิติเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีครับ กลับกันเบรนท์ฟอร์ดในบ้านเนี่ยเจอทีมยักษ์ใหญ่แม่งเก็บหมดชนะแมนยู4เม็ดนะครับชนะนู่นชนะนี่แต่ชอบแพ้ทีมเล็กในบ้านตัวเองครับผมว่าเกมนี้ออกเสมอดีกว่าคิดว่าเสมอน่าจะแฟร์ที่สุดแล้วกับทั้ง2ทีมนะครับทิ้งท้ายแต่เมื่อวานนี้ครับ ผม ได้พูดถึงบอลไทยไว้ว่าเฮ้ยเชี่ยผมดูบอลไทย8คู่ไทยลีกเมื่อวานแม่งโอเคหมดเลยว่ะนะครับเป็นไงเมื่อวานนี้บอกว่า BG จะไม่ชนะหนองบัวไม่รู้ว่าคลิปลงทันไหมแต่ถ้าเกิดว่าลงทันเนี่ย BG จะไม่ชนะหนองบัวในบ้านตัวเองแพ้แม่งเลยนะครับเป็นไง BG แม่งสารวันเตี้ยลงนะครับว่ามันมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับโค้ชแหละว่ามันน่าเป็นประมาณนี้แหละผมไม่ได้พาดพิงหรือว่าไม่วิจารณ์นะครับแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างไม่งั้นนักเตะมันเล่นไม่แย่แบบนี้หรอกนะครับแล้วก็ เมืองทองครับตอนแรกก็แอบเชียร์ท่าเรือเนาะสุดท้ายแม่งโดนนำก่อน2เมตรกลับมาชนะเฉยเลยก็เป็นคู่เดียวของเมื่อวานที่อาจจะไม่ตรงสเปคกับที่ผมพูดไปเท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวมีบอลถ้วยช่วงของการแข่งขันกลางสัปดาห์จะมีจับสลากประกบคู่อีกทีหนึ่งก็ยังไงก็อัปเดตบอลไทยกันนะครับแล้วก็อัปเดตบอลนอกเหมือนเดิมก็ยังก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสัปดาห์นี้น่าจะเหงาๆว่าฟุตบอลถ้วยกลางสัปดาห์ไม่มีเกมลีกก็ไม่มีนะครับจะมีช่วงสัปดาห์หน้าแล้วกันก็วันนี้ก็เดี๋ยวพูดคุยข่าวสารกันทุกวันเหมือนเดิมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับส่องไกลสตอรี่เหมือนเดิมท่านไหนก็ที่เข้ามาอยู่แล้วครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กดแชร์ channel ด้วยนะฮะหรือว่าท่านใดที่อาจจะเพิ่งมาครั้งแรกก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ